และเพื่อทำลายกำแพงทั้งสองนี้ ทีมวิศวกรและนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกจึงมองขึ้นไปบนฟ้า และเริ่มภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอีกครั้งครับ ผู้บุกเบิกในรอบนี้คือ Caltech ครับ สถาบันเทคโนโลยีระดับโลกที่ส่งดาวเทียมทดลอง MAPLE ขึ้นไป และประสบความสำเร็จในการส่งพลังงานแบบไร้สายในอวกาศเป็นครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสาม พิสูจน์ให้โลกได้เห็นว่าทฤษฎีนี้เป็นไปได้จริง และผู้สร้างคือบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Northrop Grumman บริษัทเทคโนโลยีอวกาศที่มีหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ กำลังทุ่มเงินวิจัยมหาศาลเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีนี้โดยตรง เปลี่ยนนิยายวิทยาศาสตร์ให้กลายเป็นแผนธุรกิจ แล้วโซลาร์ฟาร์มในอวกาศมันทำงานยังไง ลองนึกภาพแบบนี้ครับ ว่าเรากำลังสร้างสถานีไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ใหญ่ที่สุด และยิงลำแสงพลังงานกลับมายังโลก หนึ่ง ครับ มันเก็บเกี่ยวพลังงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดาวเทียมพลังงานจะโคจรอยู่ในอวกาศที่ซึ่งไม่มีกลางคืน ไม่มีเมฆ ทำให้มันสามารถรับพลังงานจากแสงอาทิตย์ได้เต็มประสิทธิภาพตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง ครับ แปลงพลังงาน พลังงานไฟฟ้าที่ผลิตได้จะถูกแปลงให้อยู่ในรูปแบบของลำแสงไมโครเวฟที่ปลอดภัยและมีความเข้มข้นสูง และ สาม ยิงกลับมายังโลก ลำแสงไมโครเวฟนี้จะถูกยิงอย่างแม่นยำมายังสถานีรับภาคพื้นดิน ที่แปลงคลื่นไมโครเวฟกลับเป็นไฟฟ้า และส่งกลับสู่บ้านเรือนของเรา มันคือการส่งพลังงานแบบไร้สายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ถ้าคุณคิดว่านี่คือคำตอบสุดท้ายของวิกฤตพลังงาน ช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับภารกิจที่ยิ่งใหญ่นี้ และกดแชร์เพื่อให้ทุกคนได้แหงนมองฟ้าด้วยความหวังครั้งใหม่ครับ